สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขูสุคนนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ชันน้อยพาเพลินแฟนเพจทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม และสดแล้วก็ย้อนหลังด้วยนะครับผมนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาตรวจความเรียบร้อยนะครับผมบรรยากาศตอนนี้อยู่ที่น้ำตกนะครับผม น้ำตกนะครับ อากาศดีพี่น้องอากาศดีแห้งฝนตกนะครับ ขึ้นฝนตกเมื่อคืนเลยครับพี่น้องขึ้นเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะครับผม สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผม นะครับ มาตรวจความเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกนะครับผมน้ำตก อากาศดีพี่น้องอากาศตอนเช้าพี่น้องท้องฟ้า นะครับ สวัสดีคุณดูเข้ามาแล้วกดดูกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม ไปได้พี่น้องทั้งฝนฝนตกป่ะครับผมท่านี่ตกตั้งแต่ทุ่มหนึ่งพี่น้องเขาก็เศร้าเมื่อกี้นะครับผม ท้องฟ้าหลัวนะครับผมพี่น้องท้องฟ้าหลัวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกนะครับผม น้ำตก พี่น้องครับ หมู่บ้านกันเลยมาเห็ด ทีมสามมาเดินท่อพี่น้องมาเดินท่อนะครับผม ใส่ไอพ่นน้ำแล้วครับผม ก็มาแบบนี้มาแบบนี้ทุกทุกวันนะครับผมแต่ว่าบ่ค่อยได้ไลฟ์สดพี่น้องครับ มาแบบนี้ทุกวันเลยนะครับผม ก็จะมาตรวจความเรียบร้อยเบื้องระบบน้ำเปิดปั๊มน้ำ เปิดสปาสระว่ายน้ำนะครับพี่น้องครับ ฝนตกพี่น้องนะฝนตกสวัสดีค่ะชนะสวัสดีครับ สวัสดีคุณคำไขมะดิซอนด้วยนะครับผม อากาศดีตอนนี้ก็ดูดูดูด้านหลังพี่น้องอยู่ด้านหลังนะครับผมร้านอาหารนะครับผม อากาศดีแห้งพี่น้องอากาศดีแห้ง ลมวีวีนะครับ ลมวีวีเลย สร้างกันมาเดี๋ยวมาตัดหญ้าพี่น้องสร้างกันมาตัดหญ้านะครับผม นะครับ ตัดหญ้าทำความสะอาด รอบๆสระนะครับ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าน้ำกันครับพี่น้องครับ ทงไฮทงหน้า นะครับ อันนี้เป็นบริเวณน้ำตกพี่น้องบริเวณน้ำตกนะครับผม ก็ทำงาน เดินระบบนะพี่น้องคาดว่าระบบไฟก็ที่เอาไว้ตรงนี้พี่น้องระบบไฟที่ปิดเปิดก็จะเอาไว้ด้านหลัง นะครับ ที่ปิดเปิดก็จะไว้ด้านหลังร้านอาหารนะครับผม บ้านแม่ฝนมาตกจ้าโอ้พี่น้อง อยู่นี่บ้านสร้างน้อยตกสุมือนะครับผมตกทุกวันเลยนะครับผม ตกแต่ว่าบ่มีน้ำพี่น้องตกแบบว่าแต่ว่าบ่มีน้ำสินะตกมาเพราะเปียกแล้วก็เศร้าสินะครับผม น้ำมันท่านเดี๋ยวหงข้างหน้าเป็นไรแต่เมื่อคืนนี่แห้งแน่เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนแห้งแน่สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผม จะพาขึ้นไปข้างบนนะครับเปิดขึ้นไปข้างบนไปปิดปั๊มเปิดปั๊มน้ำนะครับ ร้านอาหารกับ ไปเรื่อยๆพี่น้องเหลือแต่ตกแต่งภายในนะครับผมตกแต่งภายในนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ โอ้งามพี่น้องงาม ครับดอกไม้งามงามดอกไม้สวยมากนะครับ คาเฟ่ตอนเช้านะครับผมก็หน้าฝนก็ที่ประมาณนี้พี่น้องต้นไม้ก็ที่เขียวขจีแบบนี้แหละครับผมนะครับ ต้นไม้ก็เขียวขจีนะครับผมสวัสดีคนดูสามสิบท่านด้วยนะครับผม บ่ค่อยได้ไล่พี่น้องเพราะก็ได้ปลดล็อกนะครับผมจากพี่มาร์คเพิ่น <laughs> จะเป็นอย่างไรที่กับ ถือปิดกันสินะครับพี่น้องครับ มาซื้อบนได้ไล่นะครับผมแต่เขาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเด้อคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์โอ้พี่น้องน้องใหม่ละสวยงามนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับผม ตอนเช้าๆนะครับ พาขึ้นไปคฤหาสน์นะครับผม คฤหาสน์บอสด้านบนนะครับผม สมคิด สมคิดร้องแล้วนะครับ ไปด้านบนพี่น้อง สวนอาหารนาริตะสวยมากค่ะขอบคุณครับผม เต้ เต้ น้องเต้ ใช่ไหม เต้หายแล้วนะครับผมเต้เห็นไหมเต้ปะ เต้ เพิ่งหายจากไม่สบายพาไปหาหมอพี่น้องนะครับ สร้างน้อยกับแม่ต้อยพาไปหาหมอ โดยที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม หายแล้วพี่น้องเต้ เต้เต้ สมคิด สมคิดสมคิดได้ไหมเข้ามาลูกไม่เข้ามา จะไปลงสระห้ามเข้ามา ไม่ให้เข้ามาหรอก เดี๋ยวเขามานำเห็นไหม เดี๋ยวเขามานำนะ เตะเตะเตะ เตะเตะเตะ เอาเข้ามาด้วยเหรอฮะ ทำไม่ได้เดี๋ยวจะไปลงสระน้ำ ตอนนี้ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับผม ขึ้นมาด้านบนแล้ว บรรยากาศสดชื่นมากช่างน้อยขอบคุณครับสวัสดีคุณแม่อ้อยด้วยนะครับผม โอ้สดชื่นพี่น้อง สดใสมากนะครับผมนะให้เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้า นี่นะบรรยากาศคฤหาสน์ตอนเช้านะครับผม ยังคงสวยงามเสมอนะครับผม นะครับ ก็มีแม่ต้อยทำความสะอาดบ้านนะครับผมแม่ต้อย จังน้อยก็ตรวจความเรียบร้อยดูแล ระบบ ระบบน้ำระบบยังพี่น้องครับ สปริงเกอร์ได้ปิดไว้แล้วครับผมสปริงเกอร์เพราะว่าหน้าฝนนี่สั้นเราปิดไว้แล้วก็ อันจังจีบอเสียงไฟพี่น้องครับ หน้าฝนช่างน้อยจะปิดไว้จะไม่เปลียงไฟนะครับผม นะครับ เพราะส่วนใหญ่ฝนตก สุมือตกเพราะต้นไม้เปียกครับพี่น้องครับ เพราะต้นไม้เปียกนะครับผม เปิดปั๊มน้ำก่อนโอ้ดอกแค่พี่น้องมือหนันมาไล่สด กำลังเก็บดอกแค่ฝนตกค่ำ <laughs> นะครับฝนตกค่ำพี่น้องครับ นก สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ บรรยากาศดีน้ำใสแมงเมากับพี่พี่น้องแมงเมา แมงเมาลงในสระแต่ว่าก็สีก็สีขับไปกล่องนะครับผมเดี๋ยวสีเอาเนี่ยมาตักเดี๋ยวเปิดสปากันพี่น้อง นะครับนี่ก็สีดูดเข้ามานี่พี่น้องดูดเข้ามาตรงนี้นะครับผม จะเปิดน้ำก่อนเปิดระบบสปาก่อน พาไปตักแมงเมา นะครับเดี๋ยวพาไปตักแมงเมานะครับผม นี่เป็นห้อง ห้องเครื่องห้องเก็บของนะครับผมห้องเก็บของ นี่หน้าตักแมงเมาสร้างหน่อยพี่น้องที่ตักแมงเมาสร้างหน่อยนะครับผม ตักแมงเมาก่อนพี่น้อง หน้าปลาใสคือกอยพี่น้องครับนี่แมงเมานะครับ ไอ้พี่น้องแมงเมาแล้วนี่นี่แมงเมา จะลงในสระนะครับ แมงเมาแมงเมา ก็สิดูด ไปกล่องอยู่เครื่องกล่องพี่น้องครับ ใสปิ้งเลยนะครับน่าเล่นมากนะครับน้ำ ใสน่าเล่นนะครับผม สร้างออกมาตัดหญ้าเสียสร้าง นะครับ ปกติช่างจะมาตัดหญ้าทุกๆหนึ่งเดือนยังไม่เข้ามาเลยนะครับผม ตานายครับก็ยังสร้างมันก็ได้ บอกให้มาตัดหญ้าให้กับมิตรจิรีบอกว่าจะเข้ามาก็ไม่เข้ามาเลย เงียบแต่จะได้แจ้งบอสบิ๊กอยู่นะครับ ว่าจะเข้ามาว่าจะเข้ามามือนั้นมือนี้นั่นมือนั้นมือนี้ก็บอกเข้ามานะครับผม สร้างก็ได้หญ้าก็เริ่มเงาแล้ว เพราะว่าเพิ่นมีเครื่องมือพี่น้องนะครับผมมีเครื่องมือ เป็นทีมตกแต่งกิ่งเลยนะครับผม ชมบรรยากาศสาวนานน้องกันให้พี่น้องเด้อนะครับผม ก็จะมาไลฟ์เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ไล่ดนนะครับผม ไม่ได้ไลฟ์นานนะครับ เขาเปิดไปประมาณ รอบเช้ารอบเที่ยงพี่น้องรอบเช้าประมาณสามชั่วโมงนะครับผมรอบเที่ยงก็อีกสามชั่วโมงนะครับ เปิดสปาให้มันวนทำความสะอาดที่ฝุ่นครับพี่น้องวันนี้ พอทำความสะอาดที่ฝุ่นแล้วปุ๊บมันก็จะไปกองตรงในห้องเครื่องนะครับผม เขาก็เอาไปล้างครับพี่น้องมันนะครับ มันจะวนเข้ามาอันนี้เป็นถังเสิร์ฟน้ำนะพี่น้อง เป็นถังเสิร์ฟถังเสิร์ฟแท้งนะครับเสิร์ฟแท้ง กับกล่องน้ำนะครับผมนี่ครับมันก็จะดูดที่ฝุ่น มากองไว้ตรงนี้พี่น้องเนี่ยจะดูดมากองไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็แกะไปล้างนะครับผม นะครับ พาชมคฤหาสน์ตอนเช้านะครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีสวัสดีคนดูหกสิบท่านเลยนะครับผม ประมาณนี้แหละพี่น้องครับผมมาอัปเดตให้เบิ้งซุมือซุมือวันละเล็กละน้อยนะครับผม มาอัปเดตความคืบหน้านะครับผม เล็กน้อยมาไลฟ์ให้ดูบ่อยๆด้วยนะครับขอบคุณครับ อาทีมาไล่เรื่อยๆพี่น้องครับผมให้เรื่องเรื่อยๆนะครับ หญ้าก็เริ่มเง่าแล้วหญ้าก็เลย แต่ตอนเช้านะครับผมอากาศดี นะครับ ทงไฮทงนาพี่น้อง ท่านไหนเป็นทงไฮทงนาพี่น้องครับผม นี่ครับ บรรยากาศทงไฮทงนาครับพี่น้อง ที่ทางเข้าบ้านนะครับผมทางเข้าบ้านข้างนั้นก็เป็นบ้านโซนน้ำใสพี่น้องโซนน้ำใสนะครับ เขาก็เริ่มเคี้ยวแล้วล่ะเขาอะไรนะครับ ฝนดีพี่น้องทางบ้านหินเหล็กไฟฝนดีแห้งนะครับผม ฝนดีมากนะครับ ครับผมประมาณนี้พี่น้องครับผมพ่อพ่อกันมาคลิปหนาด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูบ่อยๆนะครับผมมาอัปเดตความคืบหน้านะผม ครับคลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์ไปก่อนเพียงเท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่ชัยพี่น้องเด้อ